ต่อให้ลูกดื่มแบรนด์จูเนียร์ ก่อนจะทำอะไร
อันนี้ทำอะไรเหรอเทอร์โบ
ทำยำสูตรผีบอกค่ะ
<laughs> อันรวนหมูใช่ไหม
ค่ะ ตอนนี้กำลัง
รวนหมู
ทำการรวนหมูก่อนค่ะ
ตา คือเห็นตลอดเวลาคือเห็นเป้าหน้าคนบ่จริงใจ จากเป็นอีหยังปากบอกว่าสั่งก็ยังใจอ่อนยังสิกิน สินอนทำนี้ทำทอนคือทอดหวัง คงใจยามใด สิเป็นสิตายใจก็เชื่อฟัง สร้างมาเป็นตาสั่งแท้นอ
กับข้าว
หัวใจนิสัย บ่ดี
เอาใส่หมดเลยเทเลยลูก เออ เอาทัพพีไปคน เทเลย สี่ขวดเลยลูก เร็วๆกว่านั้น ใส่เลย เอาทัพพีให้หน่อย ใส่ครึ่งหนึ่งก่อน พอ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 เอาน้ำตาลใส่ ทัพพีอยู่ไหน ไหนน้ำตาลใส่ลงดิ เออหมดนั่นแหละ ใส่หมดเลย ซอสพริกใส่ พอ หมดเลย โอเค คนไปเรื่อยๆ พอ เกลือลง พอคนดู ชิม เป็นไงบ้าง
เป็นสมๆค่ะ
เปรี้ยวเลยเหรอ
เปรี้ยวค่ะ
เกลือกับน้ำปลาลงไปอีก เทลง ไปเอาหมูยอมา คนเลยลูก เทหมูยอลง เอาคน เอามะเขือเทศกับผักมาลง น่าอร่อยจัง มะเขือเทศกับผักมาลง โอเค ผักมาลูก แล้วก็เอาถั่วสุดท้ายคือถั่วโรย ใส่หมดใส่หมดเลย โอเค หอมหัวใหญ่
ตัวใส่หมดเลย
ครับหอมหัวใหญ่มา หัวใหญ่ใส่หมดเลย
เอาลง
โอเคเก็บขยะไปทิ้ง น่าอร่อยมาก ขยะทิ้งลงถัง เตียเอาหม้อเอากระทะไปล้างเอาไปไว้ให้พี่เขาล้าง ตักให้มันพอดีเออโอเค ตอนอีกนิดนึงก็ได้ ตักข้าวด้วย
นี่ไง เฮ้ยไปอันนั้น
โอเค
มายังไงกลับบ้านมาแล้ว
พอ
นี่ของพี่ใช่ไหม
นี่คือตักข้าว อุ้ยทำไมกินข้าวน้อยจังเลย
เอา
เน้นยำเหรอ
นี่คือเขาหลายก็แม่
กินก็จังคนผู้เฒ่านะ
ตักเอาสองทัพพี
ใส่นี่ไม่ได้ดีครับ ผมมีส่วน อยากเขา
โอ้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 พอพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
มันได้อีกครับพีหนึ่ง
พอแล้ว
เอาน้ำก่อน
วันนั้นเป็นบอลให้หลายนะกล้องนั่น
เออนั่น
เขากินต่อไม่ดี
มีส่วนเนาะ ไม่ได้หรอก
เอาหมูด้วยเอาผักด้วย กินหมูกินผัก
มันจะได้ใจจอย
กินเส้น โอเค เอาน้ำใส่
อย่ากินน้ำมันลุ่มน้ำสีจอย
โอเค ไป
พี่กายสวัสดีครับ
โอเค พอ เอาเส้นขึ้นคุณอะเส้นย่อยย้ำยางอยุคุณ ยังแบ่ง
เอาเบอร์ครับ
ผมมีซ้อนแต่เนาะ
รอรอรอ
จะมาตักข้าวสี
โอเค อุ้ยเส้นอยู่ด้านข้างนะ
สื่อข้างเนี่ย
นิดนึง พอ